Nicht von selbst.
Ah, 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 ah. Meine Mama und mein Papa, die sind reich, Bitch. Und das Taschengeld, was ich krieg, ist tight, Bitch. <laughs> Denn, Digga, ich spiel Golf, ja, das ist meine Sportart. Alle spielen Fußball, doch ich chille auf dem
Nicht von selbst.
Ah, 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 ah.
เราไม่ตีกอล์ฟอ่ะ
อ่ะ
ไม่ทำงานเลยนวดก็ทำงานอยู่
ตีไปแล้ว เออเออเออไปอีกไปอีกซูมอีก
โพสอยู่โพสอยู่ ตึกใบหยกนะครับ เขามีบริการนวดด้วยนะครับ สบาย มาเที่ยวครับ มาได้กอล์ฟ
อะไรก็เดี๋ยวมากินทุเรียน
ไปเลยนะ ดีไหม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 เออ
เข้าไปคนละมุม
เข้ามุมเข้ามุม
หนูเป็นเด็กดีหนูไม่ดื้อ
อย่าดื้อนะ เดี๋ยวจะโดนแบบนี้นะ เข้าใจไหม
ค่าโทรศัพท์แล้วค่ะ
โอเค ดีมาก
ห้องกินยาห้องกินยา
เย้ ดูผงวิมาลาด้วยนะครับ พี่หนิงครับ มีคนไถผมอีกแล้วครับพี่หนิง
กำลังมองหาอยู่
โทรศัพท์เขาไม่ได้จ่ายตังค์แล้วเขาก็ไถผมครับพี่หนิง
นะคะกัน ลุยเลยรออะไรเนาะคุยกับเพื่อนๆได้ได้
เราจะมี mission
ตายอะไรอย่างนี้
ได้ได้ได้
ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรัก